ภาพนี้กล่าวกันว่าเป็นภาพสุดท้ายของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิต ขณะประทับอยู่ที่เมืองบันดุงประเทศอินโดนีเซีย หลังจากที่ถูกเนรเทศจากการปฏิวัติสยามเพียงวันเดียว โดยถูกส่งขึ้นรถไฟเดินทางจากพระนครโดยไม่หยุดพักเป็นเวลากว่า แปด วัน ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ไม่ได้เป็นวันที่ประเทศเปลี่ยนแปลงการปกครองเพียงเท่านั้น แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงสถานะของบุคคลมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มบุคคลที่เคยมีตำแหน่งและหน้าที่สำคัญต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นบุคคลระดับเจ้านายและเชื้อพระวงศ์ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิตเป็นบุคคลสำคัญแรกๆที่ถูกควบคุมตัว เนื่องจากว่าเป็นผู้มีหน้าที่สำคัญในด้านความมั่นคง จึงเป็นเป้าหมายแรกที่ต้องเข้าจับกุม ตำแหน่งของกรมพระนครสวรรค์ในขณะนั้นถือว่าสำคัญมากในการดูแลรักษาพระนคร เช้าวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พระประสาทพิทยายุทธ ได้นำกำลังส่วนหนึ่งเดินทางไปที่วังบางขุนพรหมเพื่อจับกุมกรมพระนครสวรรค์เป็นตัวประกันในการยึดอำนาจและเพื่อการควบคุมไม่ให้มีการต่อต้านจากฝ่ายอำนาจเดิม ก่อนหน้าการยึดอำนาจไม่นาน พระยาอธิกรณ์ประกาศได้นำรายชื่อผู้ที่สงสัยว่าจะก่อการมารายงานให้ทรงทราบแต่กรมพระนครสวรรค์ไม่เชื่อเพราะรายชื่อที่ปรากฏนั้น มีหลายคนที่เป็นคนคุ้นเคยและได้ส่งชุบเลี้ยงมาก่อน ร้อยโทประยูร ภมรมนตรีหนึ่งในผู้ก่อการในคณะราษฎรฝ่ายทหารได้บันทึกไว้ในหนังสือเบื้องแรกประชาธิปไตยความตอนหนึ่งว่า เวลา แปดนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน หลวงพิบูลสงครามและคณะได้นำจอมพลสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์มาในรถถังส่งให้ที่หน้าประตูพระที่นั่งอนันตสมาคม ข้าพเจ้าถวายคำนับเชิญเสด็จส่งจ้องข้าพเจ้าด้วยพระเนตรดุเดือดแล้วตรัสว่า ตาประยูรแกเอากับเขาจริงๆพระอธิกรณ์ประกาศบอกฉันฉันไม่เชื่อ ฉันตั้งชื่อทำขวัญให้แกเมื่อเกิดฉันเลี้ยงแกมาตั้งแต่เด็ก ข้าพเจ้าเร่งให้เสด็จลงจากรถถัง แล้วทรงสำทับถามจะเอาฉันไปไหนอย่าเล่นสกรปรกกันนะ กรมพระนครสวรรค์ได้ตรัสอีกว่า ใครเป็นหัวหน้าพวกแก ไปบอกพวกมันนะ กูขอทำนายเอาไว้ว่าอีกหน่อยพวกมึงก็จะฟัดกันเองฆ่ากันเองหมด จำคำพูดกูไว้ ในช่วงทศวรรษที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เกิดวิกฤตเศรษฐกิจทั่วโลกส่งผลให้เกิดสภาวะเงินฝืดอย่างรุนแรง มีผลกระทบเป็นวงกว้างไม่เว้นแม้แต่ประเทศไทยในสมัยนั้นเนื่องจากว่ามีการนำเงินมากมายเข้าไปลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศและการเปลี่ยนแปลงค่าเงินโดยเจ้านายเชื้อพระวงศ์หลายพระองค์ สิ่งนี้ส่งผลกระทบให้ค่าเงินในประเทศลดลงอย่างรุนแรง รัฐบาลของพระมหากษัตริย์ในช่วงนั้นต้องเกิดสภาวะโภคกิจอัตคัดฝืดเคือง รัฐเก็บภาษีไม่ได้ เกิดการดุลข้าราชการหรือการปลดออก ควบรวมกระทรวงต่างๆ เพื่อตัดลดงบประมาณ การค้าขายในประเทศลดลง ต่างชาติมากมายปิดกิจการ ทำให้เกิดความเสียหายเป็นวงกว้าง กลุ่มนักเรียนไทยในฝรั่งเศสกลุ่มหนึ่ง เล็งเห็นว่า ปัญหาเหล่านี้ต้องได้รับการแก้ไข และต้นตอของปัญหาทั้งหลายนี้อยู่ที่ระบอบการปกครอง และรัฐบาลของกษัตริย์ไม่ได้มองว่าความเดือดร้อนเหล่านี้กำลังแผ่เป็นวงกว้าง มีการติดต่อวางแผนกันอย่างลับๆเพื่อเข้าก่อการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครอง โดยแบ่งเป็นสายทหารและสายพลเรือน ขณะนั้นหลวงประดิษฐ์มนูธรรมหรือนายปรีดีพนมยงค์เป็นแกนนำฝ่ายพลเรือน โดยมีพระยาพหลพลพยุหเสนาเป็นแกนนำฝ่ายทหารเรียกตัวเองว่าคณะราษฎร คณะราษฎรได้ใช้ข้ออ้างความเดือดร้อนของประชาชนจากการบริหารงานผิดพลาดของรัฐบาลภายใต้การปกครองของพระมหากษัตริย์ ปรากฏขี่เอาเปรียบประชาชน โดยได้ปรากฏในประกาศของคณะราษฎรฉบับที่หนึ่งใจความตอนหนึ่งว่า เมื่อกษัตริย์องค์นี้ได้ครองราชสมบัติสืบต่อจากพระเชษฐานั้น ในชั้นต้นราษฎรบางคนได้หวังกันว่า กษัตริย์องค์ใหม่นี้ คงจะปกครองราษฎรให้ร่มเย็น แต่การก็หาได้เป็นไปตามที่คาดหวังไม่ กษัตริย์ทรงคงอำนาจเหนือกฎหมายอยู่ตามเดิม ทรงแต่งตั้งญาติวงศ์ และคนสอพลอไร้คุณความรู้ให้ดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญ ไม่ทรงฟังเสียงราษฎร ปล่อยให้ข้าราชการใช้อำนาจหน้าที่ในทางทุจริต มีการรับสินบนในการก่อสร้าง ซื้อของใช้ในราชการ หากำไรการเปลี่ยนราคาเงิน ผลาญเงินของประเทศ ยกพวกเจ้าขึ้นให้สิทธิพิเศษมากมายกว่าราษฎร กดขี่ข่มเหงราษฎร ปกครองโดยขาดหลักวิชา ดังที่จะเห็นได้จากความตกต่ำในทางเศรษฐกิจ และความฝืดเคืองในการทำมาหากิน ซึ่งพวกราษฎรได้รู้กันอยู่ทั่วไปแล้ว รัฐบาลของกษัตริย์อยู่เหนือกฎหมาย มิสามารถแก้ไขให้ฟื้นขึ้นได้ ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ได้สิ้นสุดลง แต่คณะราษฎรได้กราบบังคมทูลให้พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวกลับมาเป็นพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญ แต่กระนั้น อำนาจของคณะราษฎรเองก็ยังไม่มั่นคงเท่าที่ควร ทั้งหมดสืบเนื่องจากการที่มีหลายกลุ่มก้อนที่ยังนิยมเจ้า และพร้อมที่จะก่อการต่อต้าน พยายามใช้กำลังเพื่อกอบกู้อำนาจนั้นคืน ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก หนึ่งปีให้หลัง ฝ่ายนิยมเจ้าได้รวบรวมกำลังทหารส่วนหนึ่ง เข้าก่อการกบฏ นำโดยพระองค์เจ้าบวรเดช พยายามเข้ายึดอำนาจต่อคณะราษฎร ทั้งสองฝ่ายเปิดฉากสู้รบกันอย่างรุนแรงกลายเป็นสงครามกลางเมืองระหว่างฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายกบฏ หลังจากการสู้รบต่อเนื่องกว่า สี่สิบห้า วัน ฝ่ายกบฏเป็นฝ่ายที่ต้องแพ้ เนื่องจากไม่มีกองกำลังที่เพียงพอ ทหารหลายหน่วยที่สัญญาว่าจะเข้าร่วมก่อการไม่สามารถเข้าร่วมได้ เพราะถูกทหารฝ่ายรัฐบาลในขณะนั้นเข้าสกัดจากหลายที่ บางหน่วยไม่แน่ใจว่าจะเข้าร่วมแล้วจะชนะ เลยยอมจำนนและเข้าร่วมกับทหารฝ่ายรัฐบาล หันมาปราบปรามฝ่ายกบฏแทน ผลจากการสู้รบมีทหารหลายนายที่ต้องเสียชีวิตโดยหนึ่งในทหารระดับสูงที่เสียชีวิตก็คือพระยาศรีสิทธิสงครามหรือดินท่าราบถูกยิงเสียชีวิตที่สถานีรถไฟหินลับจังหวัดสระบุรี ความได้เปรียบของคณะราษฎรส่วนหนึ่งสืบเนื่องมาจากการที่คุมกำลังสำคัญได้ทันทีหลังจากที่เข้าทำการปฏิวัติเมื่อ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า และถือว่าเป็นสิ่งที่คณะราษฎรวางแผนได้อย่างรัดกุม ในหนึ่งปีต่อมาพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงสละราชสมบัติ เพราะความไร้อำนาจอย่างสิ้นเชิงและความเห็นที่ไม่ตรงกับคณะราษฎรหลายเรื่องหลายประเด็นรวมถึงโครงร่างเศรษฐกิจของหลวงประดิษฐ์มนูญธรรมที่กลายเป็นหนึ่งในข้ออ้างก่อการกบฏของพระองค์เจ้าบวรเดชด้วย ปัญหาการแข่งแย่งอำนาจและการไม่ลงรอยกันระหว่างฝ่ายอำนาจมีมาตั้งแต่ก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครอง โดยในช่วงที่พระมหากษัตริย์ยังคงมีอำนาจเต็มอยู่นั้นมีการแต่งตั้งคณะอภิรัฐมนตรีเพื่อมาคานอำนาจของฝ่ายเสนาบดีแต่กลับกลายเป็นว่ากลุ่มอภิรัฐมนตรีกลับเป็นตัวขัดขวางการทำงานไปเสียทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทั้งฝ่ายเสนาบดีหรือแม้แต่พระมหากษัตริย์เอง เมื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองฝ่ายคณะราษฎรก็ยังคงแบ่งเป็นสองฝ่ายคือฝ่ายนิยมเจ้ากับฝ่ายไม่นิยมเจ้าซึ่งฝ่ายหลังนี้ มุ่งหวังจะให้ประเทศเปลี่ยนเป็นสาธารณรัฐอย่างสิ้นเชิงมากกว่าที่จะคงไว้ซึ่งพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญอย่างที่ตกลงไว้การช่วงชิงความได้เปรียบระหว่างกลุ่มอำนาจต่างๆเกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อประเทศต้องมีการเปลี่ยนแปลงประมุข วันที่สองมีนาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสละราชสมบัติการสละราชสมบัติของพระมหากษัตริย์ในครั้งนี้ ก่อให้เกิดรอยต่อที่หมิ่นเหม่อย่างยิ่งกับเส้นทางอำนาจของคณะราษฎรรวมถึงฝ่ายอำนาจเก่าและฝ่ายนิยมเจ้าอีกด้วย และท้ายที่สุด คณะราษฎรได้เปรียบในทุกประตู สามารถเข้าควบคุมลำดับการสืบสันตติวงศ์ได้อย่างเบ็ดเสร็จ ด้วยการเสนอพระนามพระองค์เจ้าอานันทมหิดล ขึ้นครองราชย์ด้วยพระชนมพรรษาเพียงเก้าพรรษาเป็นยุวกษัตริย์โดยที่มีการแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์นำมาซึ่งการสถาปนาอำนาจใหม่อย่างสมบูรณ์ การปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองในครั้งนั้นไม่ได้เป็นแค่เพียงการเปลี่ยนแปลงสายอำนาจแต่ได้เปลี่ยนแปลงสถานะของบุคคลต่างๆไปอย่างสิ้นเชิง ความชอบธรรมในฐานะเชื้อพระวงศ์ที่อยู่ในลำดับของการสืบราชสันตติวงศ์ของกรมพระนครสวรรค์ถูกข้ามไปอย่างไม่แยแส การที่คณะราษฎรเลือกที่จะเนรเทศกรมพระนครสวรรค์พินิจออกจากประเทศทั้งที่อยู่ในลำดับการครองราชย์นั้นสะท้อนถึงความต้องการรักษาอำนาจของคณะราษฎรเองอีกด้วยโดยในขณะนั้นเจ้าฟ้ามหิดลได้สิ้นพระชนม์ไปแล้วหากไม่นับพระโอรสของเจ้าฟ้ามหิดลกรมพระนครสวรรค์ก็จะอยู่ในสถานะที่จะขึ้นครองราชย์ตามกฎมนเทียนบาน มีการตั้งข้อสังเกตหลายประการที่ใช้โต้แย้งหลักคิดของคณะราษฎรในการเลือกพระโอรสของเจ้าฟ้ามหิดลมาเป็นกษัตริย์ก็คือแม้จะอยู่ในลำดับต้นของการสืบราชสมบัติต่อจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวแต่ในขณะนั้นเจ้าฟ้ามหิดลได้สิ้นพระชนม์ไปก่อนที่รัชกาลที่เจ็ดจะทรงสละราชสมบัติอีกทั้งยังได้สมรสกับสามัญชนทำให้โอรสของพระองค์นั้นมีอิสริยยศเป็นเพียงหม่อมเจ้าเท่านั้น อีกทั้งในรัชกาลที่หกได้เคยมีกระแสรับสั่งให้ข้ามพระโอรสในพระอนุชาของพระองค์ในการสืบราชสันตติวงศ์เพราะประสูติโดยชนนีที่เป็นสามัญชน ซึ่งแน่นอนว่าหากยึดตามกระแสรับสั่งของรัชกาลที่หกโอรสในเจ้าฟ้ามหิดลก็มิสามารถที่จะขึ้นครองราชย์ได้เลยเพราะโอรสในเจ้าฟ้ามหิดล ประสูติในรัชสมัยของรัชกาลที่หกแม้ว่าจะได้รับการเลื่อนอิสริยยศเป็นพระองค์เจ้าเมื่อครั้งรัชกาลที่เจ็ดก็ตามแต่กรมพระนครสวรรค์วรพินิจนั้นประสูติในพระบรมราชเทวีและดำรงอิสริยยศเป็นเจ้าฟ้ามาตั้งแต่ครั้งประสูติเลือดขัตติยะย่อมมีความเข้มข้นกว่าและข้อสังเกตสุดท้ายที่มีผู้ให้ความเห็นไว้อีกก็คือกฎมณเฑียรบาลที่ให้สิทธิ์ต่อพระเชษฐาหรือพี่ชายต่างพระชนนีโดยให้เรียงลำดับตามอาวุโสแม้ว่าพระชนนีของกรมพระนครสวรรค์จะดำรงอิสริยยศเป็นเพียงพระราชเทวีในรัชกาลที่ห้าก็ตาม แต่เนื่องด้วยเจ้าฟ้ามหิดลได้สิ้นพระชนและได้สมรสกับสามัญชนความเหมาะสมจึงน่าจะเป็นกรมพระนครสวรรค์วรพินิจมากกว่าที่จะเป็นโอรสในเจ้าฟ้ามหิดล หลังจากเปลี่ยนรัชกาลความวุ่นวายเชิงอำนาจและความไม่ลงรอยกันเองในคณะราษฎรก็ยังคงมีอยู่เนืองๆผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์รัฐบาลกองทัพต่างประสบปัญหาในการเปลี่ยนผ่านทั้งหมด หลังการขึ้นครองราชย์ไม่นานก็เกิดสงครามมหาเอเชียบุรพาขึ้นโดยประเทศไทยได้เข้าร่วมสงครามกับญี่ปุ่นภายใต้การนำของจอมพลป.พิบูลสงครามโดยนายปรีดีพนมยงค์ได้กลายเป็นแกนนำเสรีไทยเข้าร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตร เมื่อสงครามสิ้นสุดลงจอมพลป.พ้นจากอำนาจนายปรีดีกลับมามีอำนาจอีกครั้ง เดือนเมษายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า นายควงอภัยวงศ์ได้ก่อตั้งพรรคประชาธิปัตย์ขึ้นเพื่อคานอำนาจของนายปรีดีที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้น จนกระทั่งวันที่ เก้า มิถุนายนในปีเดียวกันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลถูกลอบปลงพระชน และจากนั้นไม่นาน มีการกดดันให้นายปรีดีลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรีจากกรณีสวรรคตนี้เองมีการกล่าวว่าพรรคประชาธิปัตย์จ้างคนไปตะโกนในโรงหนังว่าปรีดีฆ่าในหลวง และนายควงอภัยวงศ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้เป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการ จากการรัฐประหารที่นำโดยพลโทผินชุนหวัน หลังการสวรรคตของรัชกาลที่แปดประเทศไทยถือเป็นอีกช่วงหนึ่งที่อำนาจทางการเมืองผันผวนอย่างรุนแรงและเป็นช่วงที่มีการช่วงชิงโอกาสของแต่ละฝ่ายหากใครเพลี่ยงพล้ำก็จะต้องหมดอำนาจไปเลยทีเดียว นายปรีดีพนมยงค์พยายามกลับเข้ามาอยู่ในเส้นทางอำนาจอีกครั้งแต่ถูกต่อต้านและถูกใส่ความว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการลอบปลงพระชนม์รัชกาลที่แปดเนื่องจากว่าจำเลยในคดีนี้ มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับนายปรีดีการเชื่อมโยงให้นายปรีดีตกเป็นจำเลยของสังคมก็ยิ่งมีน้ำหนักมากขึ้น การพยายามเข้ายึดอำนาจจากเหตุการณ์กบฏวังหลวงของนายปรีดี ทำให้นายปรีดีต้องเดินทางออกจากประเทศอย่างถาวรและไม่ได้กลับมาอีกเลยจนกระทั่งเสียชีวิต การใช้คดีสวรรคตทำลายคู่แข่งทางการเมืองอย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะมีความพยายามรื้อฟื้นคดีมาสอบสวนหาความจริงอย่างไรก็จะมีการต่อต้านให้มีอันเป็นไปทุกครั้งจนไม่สามารถดำเนินคดีได้ด้วยเหตุผลที่ว่าคดีได้จบลงไปแล้ว พันโทพยมจุลานนท์บิดาของพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ก็เป็นอีกผู้หนึ่งที่ถูกกำจัดให้ออกจากเส้นทางทางการเมืองและอำนาจเพราะมีความพยายามที่จะรื้อฟื้นคดีสวรรคต และพยายามชี้ชัดว่าฆาตกรเป็นใคร ทำให้ตัวเองต้องหนีเข้าป่าไปรวมกับพรรคคอมมิวนิสต์โดยใช้ชื่อว่าสหายคำตันและเสียชีวิตที่ต่างประเทศโดยไม่ได้กลับมาเมืองไทยอีกเลยเช่นกัน พรรคประชาธิปัตย์เป็นองค์กรที่ได้ประโยชน์จากการที่นายปรีดีพ้นอำนาจไปเพราะเดิมทีก็ตั้งพรรคมาเพื่อคานอำนาจของนายปรีดีอยู่แล้วอีกทั้งผู้ร่วมก่อตั้งพรรคก็เป็นกลุ่มที่นิยมเจ้ารวมทั้งเชื้อพระวงศ์อย่างเช่นหม่อมราชวงศ์เสนีและหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชโดยแบ่งปันผลประโยชน์กับฝ่ายกองทัพ หลังจากการขึ้นครองราชย์ของรัชกาลปัจจุบันเกมอำนาจต่างๆกลายมาเป็นการคุมอำนาจทางการเมืองโดยมีฝ่ายกองทัพข้าราชการและกลุ่มทุนเก่าร่วมมือกัน ชื่อของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ปรากฏขึ้นในฐานะผู้ที่ได้รับการสนับสนุนจากฝ่ายอำนาจเดิมจากแม่ทัพภาคมาเป็นผู้บัญชาการกองทัพบกและนายกรัฐมนตรี รัฐธรรมนูญสมัยนั้นไม่ได้กำหนดให้นายกรัฐมนตรีต้องมาจากการเลือกตั้งคำว่านายกคนนอกจึงเป็นที่คุ้นเคย และก็ถูกต่อต้านในเวลาต่อมา พลเอกเปรมได้สร้างฐานอำนาจไว้อย่างกว้างขวางควบคุมกองกำลังเหล่าข้าราชการกลุ่มทุนเก่าได้อย่างเบ็ดเสร็จ จากการเป็นนายกรัฐมนตรีร่วมทศวรรษการจัดการทุกอย่างเป็นไปได้อย่างราบรื่นแม้จะมีเสียงครหาอย่างต่อเนื่องแต่ก็ไม่สามารถที่จะกล้ำกลายระคายผิวของเขาได้ ความใกล้ชิดกับราชสำนักอย่างแนบแน่นอีกทั้งราชสำนักก็ได้ให้ความสำคัญกับพลเอกเปรมเป็นอย่างมากเช่นกัน ทำให้การสร้างบารมีและความแข็งแกร่งเป็นไปอย่างต่อเนื่อง เมื่อยุคสมัยผ่านไปกระแสการเรียกร้องประชาธิปไตยได้เริ่มเข้มข้นขึ้นมีการเรียกร้องนายกรัฐมนตรีให้มาจากการเลือกตั้ง การสร้างภาพและการปกป้องภาพลักษณ์ของพลเอกเปรมจึงเริ่มขึ้น ด้วยการปฏิเสธการรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และหลังจากนั้นได้รับการแต่งตั้งให้เป็นองคมนตรีประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ วิถีทางประชาธิปไตยของประเทศไทยลุ่มลุ่มดอนดอนมาตั้งแต่เริ่มต้น การเรียกร้องประชาธิปไตยจากกลุ่มประชาชนนักศึกษาที่มีแนวคิดเสรีมากกว่าเดิม การเข้าแย่งชิงอำนาจของฝ่ายกำลังทหารที่ได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มทุนต่างๆรวมถึงขุนนางเก่าในราชสำนัก การใช้สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นเครื่องมือสร้างความชอบธรรมของฝ่ายการเมืองฝ่ายทหารเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ฝ่ายนักศึกษาต้องหลบหนีจากการไล่ล่าทางการเมืองในข้อหาล้มราชบัลลังก์แต่แท้ที่จริงแล้วการใช้หรือพึ่งพิงอำนาจจากราชสำนักไม่ได้เพิ่งจะเกิดเพราะหากพิจารณาในเรื่องนี้อีกครั้งก็จะพบว่าบุคคลสำคัญอย่างนายปรีดีพนมยงค์พันโทพยมจุลานนท์ต่างถูกข้อกล่าวหาว่าเป็นภัยต่อราชบัลลังก์ทั้งสิ้นและในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ประชาชนที่ต่อต้านรัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์ที่นำโดยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ถูกข้อกล่าวหาว่าจะล้มเจ้าเช่นกัน ประชาชนทั่วไปต่างทราบกันดีว่าพระมหากษัตริย์ทรงอยู่เหนือการเมืองโดยไม่ว่าใครก็ไม่สามารถที่จะทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์ต้องมัวหมองลงได้แต่ทว่าที่ผ่านมาหลายยุคหลายสมัยเราต่างได้แลเห็นกันอยู่เสมอว่ามีการพยายามใช้วิธีอ้างแอบอ้างหรือใช้สถานะความใกล้ชิดกับราชสำนักเป็นเครื่องมือในการเบิกทางให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์รวมถึงการกำจัดคู่แข่งทางการเมืองอีกด้วย เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขได้เข้าทำการยึดอำนาจจากรัฐบาลรักษาการที่นำโดยพันตำรวจโททักษิณชินวัตรโดยข้อกล่าวหาอันคลาสสิกก็คือแตกแยกแทรกแซงโกงกินหมิ่นเบื้องสูง โดยเมื่อวิเคราะห์ลงลึกไปมากเท่าไหร่ก็จะเห็นว่ามีกลุ่มคนเพียงไม่กี่กลุ่มเท่านั้นที่ได้ประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงสายอำนาจแบบนี้ หนึ่งในนั้นคือพรรคประชาธิปัตย์ที่เป็นตัวแทนของฝ่ายนิยมเจ้าในส่วนการเมืองพลเอกเปรมติณสูลานนท์ดูแลกองทัพด้วยอำนาจบารมีจากราชสำนักร่วมด้วยกลุ่มทุนเก่าที่คอยสนับสนุนในเรื่องเงินเพื่อแลกกับผลประโยชน์ในทางธุรกิจ โดยมีข้าราชการที่เป็นผลผลิตของระบอบอุปถัมภ์สมัยก่อนเป็นไม้เป็นมืออีกทางหนึ่งและทั้งหมดเป็นปรากฏการณ์ที่สมประโยชน์กันมาเป็นเวลานาน แม้ว่าภาพลักษณ์ของกลุ่มคนเหล่านี้จะดูอิงกับราชสำนักอย่างแนบแน่น แต่มีสิ่งที่น่าแปลกใจก็คือ คนกลุ่มนี้กลับแสดงท่าทีไม่สนับสนุนองค์รัชทายาท จากหลักฐานของวิกิลีกมีการพูดคุยกันอย่างชัดเจนว่าไม่ต้องการสนับสนุนสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ต่อไปและก้าวล่วงไปจนถึงการที่จะทำให้พระองค์ท่านหายไปจากสารบบ สิ่งที่ต้องพิจารณาก็คือหากบุคคลเหล่านี้ต้องการรักษาสถาบันพระมหากษัตริย์จากใจจริงเหตุใดจึงมีปฏิกิริยาต่อต้านเช่นนี้และที่ผ่านมาเป็นเวลาหลายทศวรรษกระแสข่าวทางลบการสร้างความน่ากลัวเรื่องซุบซิบนินทาเกี่ยวกับองค์รัชทายาทและการต่อต้านองค์รัชทายาทมีมาอย่างต่อเนื่องหรือว่ามีการสมคบคิดในการทำลายองค์รัชทายาทนี้เกิดขึ้น การสร้างบทตัวร้ายที่เป็นปฏิปักษ์ต่อราชบัลลังก์โดยยกการเคลื่อนไหวทางการเมืองของประชาชนในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นมาแล้วระบุไปว่านี่เป็นการขับเคลื่อนหลักของการล้มราชบัลลังก์ขณะเดียวกันก็ได้ปลุกระดมมวลชนอีกกลุ่มให้ออกมาต่อต้านและไม่น่าเชื่อว่ากลุ่มมวลชนที่ได้รับการปลุกระดมเหล่านี้ก็เป็นกลุ่มที่มีปฏิกิริยาในการต่อต้านองค์รัชทายาทไปพร้อมกันอีกด้วย ทฤษฎีสมคบคิดนี้ปรากฏชัดเจนมากขึ้นเมื่อมีการชุมนุมของกลุ่มกปปสที่นำโดยนายสุเทพเทือกสุบรรณอดีตเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ที่มีพฤติกรรมในการชุมนุมโดยพยายามอ้างอิงสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทั้งในทางตรงและทางอ้อมขณะเดียวกันก็มีท่าทีสนับสนุนจากมวลชนว่าพระองค์มีความเหมาะสมมากกว่าสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชในการสืบราชสมบัติ ย้อนกลับไปในรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เกี่ยวกับการสืบราชสันตติวงศ์ มีการเพิ่มข้อความในมาตรา ยี่สิบห้า ว่าการสืบราชสมบัติให้เป็นไปโดยนัยแห่งกฎมณเฑียรบาลว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์พระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด และประกอบด้วยความเห็นชอบของรัฐสภาหากไม่มีพระราชโอรสรัฐสภาอาจให้ความเห็นชอบในการให้พระราชธิดาสืบราชสันตติวงศ์ก็ได้ แต่ในรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด มาตรา ยี่สิบสอง มีถ้อยคำเพียงว่าการสืบราชสมบัติให้เป็นไปโดยนัยแห่งกฎมณเฑียรบาลว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์พระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด และประกอบด้วยความเห็นของรัฐสภา ขณะที่มีการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญในมาตรานี้ องค์รัชทายาทได้มีขึ้นแล้วตามกฎมณเฑียรบาลอย่างครบสมบูรณ์แต่การแก้ไขเพิ่มเติมหรือเขียนข้อความในลักษณะนี้มีนัยยะหรือเจตนาเช่นไรกันแน่ ขณะนั้นมีข้อกล่าวอ้างว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นห่วงว่าสมเด็จพระบรมจะทรงไม่ปลอดภัยหรือจะประสบอุบัติเหตุจากการที่สมเด็จพระบรมทรงฝึกรบเป็นทหาร ซึ่งประเด็นนี้ไม่น่าที่จะมีน้ำหนักและเป็นไปได้มากนัก เพราะในขณะนั้นข่าวในทางไม่ดีเกี่ยวกับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชก็ยังคงมีต่อเนื่องและหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆ การเสนอพระราชธิดาเพื่อการสืบราชสมบัตินั้นจะกระทำได้ยากมากแม้รัฐธรรมนูญจะรับรองไว้แต่ทว่าศักดิ์ของกฎหมายและบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเองก็บัญญัติเอาไว้ว่าการสืบราชสมบัติต้องเป็นไปตามในแห่งกฎมนเทียนบานและกฎมนเทียนบานนั้นก็ระบุชัดเจนว่าจะเสนอพระนามราชธิดาขึ้นครองราชย์นั้นมิสามารถกระทำได้เลย การปฏิรูปประเทศโดยการให้มีการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี ที่ไม่ได้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญไม่สามารถที่จะกระทำได้นอกจากการทำรัฐประหารล้มรัฐธรรมนูญเท่านั้น ดังนั้นข้ออ้างหรือการเสนอวิธีการต่างๆเพื่อให้ได้มาซึ่งนายกและรัฐบาลคนกลางจึงเป็นแค่เป้าหลอกและการตีรวนถ่วงเวลาเพียงเท่านั้น เพราะในรัฐธรรมนูญมาตราที่หนึ่งร้อยสามสิบสองอนุมาตราที่หนึ่งได้บัญญัติให้วุฒิสภามีอำนาจหน้าที่ในการรับรองแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ การรับทราบและการประกาศองค์รัชทายาท การรับทราบและการทูลเกล้าแก้ไขกฎมนเทียนบาน และการเสนอพระองค์รัชทายาทซึ่งกำหนดไว้ในมาตราที่ สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม ในกรณีที่ไม่มีรัฐสภาวุฒิสภาก็ทำหน้าที่แทนได้ทันที และการที่จะทำให้วุฒิสภาทำหน้าที่เหล่านี้ได้อย่างสมบูรณ์ก็คือการไม่ให้มีรัฐสภา การที่จะทำไม่ให้มีรัฐสภาได้นั้นก็คือการไม่ให้มีการเลือกตั้งนั่นเอง บทสรุปของเรื่องนี้คือกลุ่มคนหลายกลุ่มเข้ามารวมตัวกันและสมประโยชน์กัน พลเอกเปรมมีความขัดแย้งอย่างรุนแรงกับองค์รัชทายาท และเมื่อเปลี่ยนรัชกาลเขาจะหมดอำนาจอย่างสิ้นเชิง และหากไม่สามารถที่จะเสนอองค์รัชทายาทได้ตัวพลเอกเปรมก็จะเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ต่อไปเรื่อยๆ พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ที่เป็นผู้มีส่วนร่วมอย่างมากในการยึดอำนาจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พ่อของพลเอกสุรยุทธ์ต้องหนีไปเป็นคอมมิวนิสต์ตาของพลเอกสุรยุทธ์กลายเป็นกบฏจากเหตุการณ์กบฏบวรเดช หากเปลี่ยนแปลงราชการเขาก็จะหมดอำนาจเช่นกัน หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้สืบเชื้อสายแห่งราชสกุลบริพัตร จะได้รับมรดกสีเลือดและถึงเวลาที่จะกู้ศักดิ์ศรีของตระกูลกลับคืนมาให้ได้ จากพงศาวดารที่บันทึกเอาไว้ไม่ว่าจะจริงหรือไม่ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงผัดแผ่นดินหรือการเปลี่ยนแปลงราชการมักจะมีการใช้จังหวะหรือโอกาสในการเข้าทำการอย่างใดอย่างหนึ่งของกลุ่มอำนาจแต่ละกลุ่มบางครั้งใช้เวลาไม่นานบางครั้งก็รอเวลาที่เหมาะสมอย่างเช่นเหตุการณ์นี้ ประเทศไทยจะเดินหน้าต่อไปอย่างไร การเปลี่ยนแปลงต่างๆจะตกอยู่แค่กำมือของคนไม่กี่กลุ่มเท่านั้นหรือไม่สถาบันพระมหากษัตริย์จะเป็นอย่างไรในอนาคตมาถึงตรงนี้แล้วทุกท่านก็คงพอจะเดาได้